ต้นหนอมันเป็น อืม เจอแม่ต้นหอม
7-8 ปีแล้วค่ะ
อยู่กับผู้หญิงเนี่ยเหรอ
ใช่
ที่เป็นชาวพม่าเนี่ยนะ
ใช่
เหรอแล้วผู้หญิงทำงานอะไร
เอางี้นะ
ผู้หญิงอ่ะทำงานโรงงานก่อนหน้านี้เขาทำงานมาด้วยกัน
ก๊อต เดี๋ยวเราไปลงบันทึกประจำวันไว้
ครับ
แต่ทีนี้ผู้ชายเหมือนแบบตกงาน
มันเป็นแค่เพียง ทะเลาะและทำร้าย
ด้วย
อืม
ร่างกายกันเฉยๆ
เหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างคือเขาก็ยังหางานไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเป็นระยะเวลาประมาณ 1ปี
ก็คือเดี๋ยวจะให้พี่เรา พาไปมอบตัวที่ร้อยเวรที่โรงพัก
แล้วผู้หญิงอ่ะเหมือน
โอเคไหม
เขาแบบรับสภาพไม่ไหวเหมือน
แล้วไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็จะ
อืม
ทำนองว่า
ทำเรื่องจะประกันหรือไม่ประกันก็ว่ากันอีกทีนึง
ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ทำงานเหมือนกับแบบ
มันประกันกันได้อยู่แล้วพวกนี้
อยู่กันไปไม่มีอะไรดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ผู้หญิงก็จากที่อยู่ด้วยกันที่อุทัยอยู่ห้องเดียวกันผู้หญิง
เพื่อความสบายใจกลัวมีใคร
อืม
ก็แยกออกมาอยู่
ทำนู่นนี่ไม่มีใครทำอะไรหรอก
ที่นี่มาทำงานที่นี่
อืม
แล้วผู้ชายก็คือไปอยู่ด้วยกันกับหนู
เพื่อน เพื่อนที่กลับมาหมดแล้ว
ก็คือเหมือนอยู่ดูแลกันมาประมาณ
เดี๋ยวที่กลับมาให้พี่มาที่นี่เลย
สักระยะหนึ่ง แล้วก็คือเหมือนแบบให้เขากลับไปพักผ่อนที่บ้านเหมือนแบบไปเริ่มต้นใหม่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ออกมา
ก็คงติดต่อกันอยู่
ร้อนอยู่ข้างใน
คือผู้หญิงอะติดต่อกับผู้ชายตลอดคือเหมือนแบบคุยกันตลอดเวลาไม่ได้ทิ้งเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ
แล้วเหมือนผู้ชายก็น่าจะมีเหตุการณ์แล้วเขาก็ตามมาที่เนี่ยคือผู้ชายอยู่ขอนแก่น
พี่ขอครึ่งทางได้ไหม เอามีดออกมาก่อนเพื่อความสบายใจ
อยู่ขอนแก่นแล้วก็มา
อืม
งั้นจอดออกข้างนอก
เมื่อวานตอนเย็น
เพิ่งมาเมื่อวาน
ก็ได้นะ
ใช่แล้วก็เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
พี่กล้ารับประกันเลยนะที่พี่ชายพูดมาเนี่ยพี่กล้าสาบานกับพระเลยว่าไม่อยู่กับพี่ชายเรา
แต่เขาห่างกันประมาณได้กี่ปีนะพูดถึงเขาไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้ว
เขา
ไม่มีใคร
เพิ่งเขาเจอกันตลอดค่ะแต่ผู้ชายเพิ่งจะไปอยู่บ้านเมื่อตอนสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
เขาอยู่ข้างนอกกันหมด
เพิ่งกลับบ้านไปเมื่อวันที่13เขาก็ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆผู้หญิงก็โทรหาเหมือนไม่ได้เหมือนไม่ได้เลิกกันนะคะ
อืม
พี่พูดอะเก็บหลักฐานไว้
แต่ทำนองว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนแบบมีผู้ชายเข้ามาคุย
ว่ามันแค่บันดาลโทสะ
อืม
มาเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยเขา
โทรศัพท์เราอยู่ในใช่ไหม
เคยเล่าให้ฟังเหมือนกัน
เขาอยู่กันมา6-7 ปีนี้มีลูกด้วยกัน
ไม่ต้องลบนะข้อความเวลาแชทเวลา
เขาไม่มีลูกด้วยกัน
ไม่มีนะ
โทรกับหาผู้ชายคนนั้น
แต่ผู้ชายนี่คือแบบรักผู้หญิงมาก
เก็บเอาไว้เดี๋ยวไปให้ร้อยเวร
รักมากห่วงมาก แล้วก็เหมือนแบบ ทำอะไรไม่ได้เลย
มาออกมา
อืม
คอยอยู่คอยเฝ้าคอยอะไรอย่างเงี้ยตลอด
ครับ
มานั่งข้างนอกนี่มาเดี๋ยวพี่
ปล่อยไปเถอะตัวเองไม่ยอม
ออกมานี่มา
บ่เฮ็ดอีหยังดอก ย่านอีหยังนี่
เชื่อใจบ้างดิพี่อยู่ขนาดนี้พี่อยู่กับเราตลอดบอกแล้ว เออ ไม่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 
ออกมา
เชื่อพี่เชื่อพี่
บ่ได้สิจังนี่
เออพี่อยู่กับเราตั้งแต่แรก ครับนั่งนั่งลงลง
นั่งลงที่นี่
นั่งมาคุยกัน มา เป็นไงมา เอาเสื้อวุ้นมา
ว่าซอยนี้คนเยอะอยู่แล้วต้องเปิด
โอ้โหสุดยอดซอยนี้
เวลาเขาเริ่มเก็บ มีร้านข้างหน้า